สนับสนุนรายการโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัด Nakhonsithammarat ลอยชาเล่อาหารพร้อมห้องพัก ลอยการ์เด้นแมนชั่น ความสุขที่คุณสัมผัสได้ สุภัคพรเจมส์ ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องประดับเพชร ตัวเรือนทองคำ ห้างโรบินสันโอเชียน Nakhonsithammarat โดยคุณอภิสมัยจิตคำหนึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเช้านี้ที่เมืองนครค่ะวันนี้เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต้อนรับพี่บ้าวด้วยนะคะไปราชการที่ภูเก็ตมาเป็นไงบ้างคะบรรยากาศที่นู่น
ครับ ครับ ร้อนครับไปอาบแดดอยู่หลายวันนะครับที่หาดป่าตองกับกีฬาเอเชียนบีชเกมนะครับสองพันสิบสี่ก็ถือว่าเป็นมหกรรมกีฬานะครับที่สร้างความสนุกให้มากทีเดียวครับคุณกิ๊บครับเพราะว่ามาจากหลากหลายประเทศด้วยกันเลยครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวคึกคักทีเดียวครับภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ทราบว่าจะเป็นนักกีฬาที่มาจากต่างชาติหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่นะครับนักกีฬาไทยด้วยครับไทยก็ฝ่าไปได้เหรียญทองนะครับโดยเฉพาะตะกร้อที่เราไปประจำสนามอยู่นะครับการสนุกสนานมากเลยก็สุดยอดฝีมือนักกีฬาจริงๆนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะมีโอกาสที่จะมา Nakhonsithammarat ไหมคะ
ครับก็ ไม่แน่นะมีความพร้อมนะครับเพราะว่าก็ดูแล้วนะครับการแข่งขันในต่างๆต้องใช้สนามจำนวนมากทีเดียวกันมันกิบครับและการลากไล่
ค่ะ อืม
ชายหาดนี่แน่นไปด้วยนักกีฬานะครับ
ค่ะถ้าเห็นภาพบรรยากาศนะคะพอทาง NBT ของเราก็ถ่ายทอดด้วยนะคะก็เป็นทีมงานจากส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคที่ไปรวมกันถ่ายทอดสดนะคะกีฬาประเภทต่างๆพี่บ้าวก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะไปปฏิบัติหน้าที่มาดูข่าวข่าวในพื้นที่จังหวัด
ครับ อือฮึ ครับ
Nakhonsithammarat ของเรากันค่ะเตรียมความพร้อมกันแล้วนะคะสำหรับการจัดงานเดินวิ่งข้ามปีนะคะบูชาพระบรมธาตุแล้วก็ในส่วนของการทำบุญให้ทานไฟค่ะปีนี้ก็เตรียมความพร้อมกันอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็คาดว่าจะยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีที่ผ่านมาค่ะเพราะว่าทุกปีประสบความสำเร็จปีนี้ก็เตรียมที่จะดึงนักท่องเที่ยวนะคะเข้าสู่จังหวัด
อือฮึ ครับ อือฮึ
Nakhonsithammarat ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวของอ่าประเทศไทยเราก็ได้นะครับกับสวดมนต์ข้ามปีนะครับบูชาพระบรมธาตุและก็บุญในทานไฟของจังหวัด
ค่ะ
Nakhonsithammarat นะครับในการรวมกันส่งท้ายปีเก่าและก็ต้อนรับปีใหม่โดยเฉพาะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดที่จะมาถึงนี้นะครับนี่ก็มีการประชุมเตรียมความพร้อมมาแล้วโดยท่านรองสิริพัฒน์ปัดคุณนะครับก็ได้เป็นประธานประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานในปีนี้นะครับซึ่งมีผู้แทนหน่วยงานผู้ที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐไปเอกชนกาก้าวมารวมกันอย่างพร้อมเพรียงทีเดียวนะครับและก็กิจกรรมนี้ก็จัดกันมาต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีนะครับในช่วงการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และการถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตเนื่องในเทศกาลปีใหม่ของพี่น้องชาวจังหวัด Nakhonsithammarat และการจังหวัดต่างๆที่มารวมมันนะครับเป็นรายการรวมถึงเป็นการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามนะครับและการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด Nakhonsithammarat ด้วยนะครับโดยงานนั้นเขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็คือคืนส่งท้ายปีเก่าและการต่อเนื่องถึงวันที่หนึ่งมกราคมนะครับที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองนี่เองนะครับ
ค่ะนะคะก็เป็นการเตรียมความพร้อมค่ะสำหรับการ สวดมนต์ข้ามปีนะคะบูชาพระบรมธาตุเจดีย์นะคะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่ได้รับความสนใจมากนะคะก็กิจกรรมจะเริ่มขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะเวลา
ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็พร้อมกันที่ลานโพวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะก็จะสวดมนต์นะคะบูชาพระบรมธาตุนั่งสมาธิค่ะแล้วก็เวลา ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ค่ะก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนานะคะเวลา ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด สามสิบ นาทีค่ะก็จะเป็นการจุดเทียนเดินสมาธิรอบองค์พระบรมธาตุเจดีย์ Nakhonsithammarat พร้อมสวดอิติปิโสค่ะเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสาม ค่ะเป็นการเสวนาธรรมนะคะนอกจากนั้นก็พระสงฆ์สามเณรสวดบูชาพระบรมธาตุสวดมนต์ข้ามปีนะคะโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat ท่านก็จะให้เกียรติเป็นประธานในพิธีค่ะส่วนวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะเวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีนะคะพระเทพวิญญาภรณ์ค่ะเจ้าคณะจังหวัด Nakhonsithammarat เจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะก็จะถวาย พระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะแล้วก็ให้พุทธให้พรแก่พุทธศาสนิกชนและผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat ก็จะได้กล่าวอวยพรแก่ผู้ที่เข้าร่วมงานค่ะและก็ในเวลาตีสี่นะคะก็จะมีกิจกรรมบุญให้ทานไฟค่ะที่บริเวณลานทรายแก้วนะคะหน้าศาลาพระพุทธบาทจำลองวัดพระมหาธาตุค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเวลา สิบเก้าถึงยี่สิบ ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะของวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยที่บริเวณหน้าศาลากาศาลารอยปีวัดพระมหาธาตุนะคะก็ยังมีกิจกรรมการแสดงมหรสพศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านการแสดงมโนรานั่งตะลุงนะคะการแสดงของศิลปินอีกมากมายค่ะก็ขอเชิญชวนพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับคือปีนี้ก็คึกคักทีเดียวนะครับ
ค่ะ
พี่น้องชาววัด Nakhonsithammarat ตั้งพร้อมใจใส่ชุดสีขาวนะครับเพื่อจะไปรวมกันต้อนรับปีใหม่เพื่อเอาความเป็นสิริมงคลนะครับตัวเองนะครับรวมกันสวดมนต์นะครับส่งท้ายปีเก่าและก็ต้อนรับปีใหม่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีนี้ก็คาดว่าน่าจะคึกคักไม่แพ้กับปีปีทุกปีที่ผ่านมานะครับนอกจากก็ยังมีกิจกรรมต่างๆหลากหลายเหมือนกันกับน้องจิ๊บครับในตีนา
ค่ะ
สนใจทุกสนานนะก็คือว่าชาวนะครับมานั่งทำขนมนะครับและขนมพื้นบ้านขนมครกขนมต่างๆนะครับเพื่อจะถวายปลานะครับเป็นการทำบุญให้ฐานไฟนะครับ
อ่า ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่ทางจังหวัด
ครับ
Nakhonsithammarat เตรียมไว้ให้สำหรับพี่น้องประชาชนลูกหลานชาวนครที่จะกลับสู่บ้านเกิดนะคะในช่วงของปีใหม่แล้วก็กิฟสามมาว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด Nakhonsithammarat นะคะท่านมนุษย์เส้นพงศ์ก็ได้รวมกับเทศบาลนคร
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
Nakhonsithammarat ก็เตรียมที่จะจัดเข้าดาวค่ะพี่บ่าวที่ถนนประตูลอด
ใช่ อือฮึ
นะคะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันก็คิดว่า Nakhonsithammarat ของเราก็คงจะมีหลายๆคนสนใจเข้าร่วมกิจกรรมนะคะถ้าเรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นก็แน่เชื่อแน่ว่านักท่องเที่ยวที่อยู่
อือฮึ ครับ
ทั่วประเทศเนี่ยก็น่าจะเดินทางเข้าสู่จังหวัด Nakhonsithammarat รายได้ก็จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นการสร้างซีซั่นให้กับเมือง Nakhonsithammarat ของเรานะครับในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับรายการน้องยันแข่งเรือนะครับแข่งเรือเพรียว
ค่ะ อ่าเฉียนใหญ่
อำเภอเชียรใหญ่ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เช่นเดียวกันนะครับนี่รายละเอียดก็คงจะได้นำมาบอกเรากระซิบกันอีกต่อไปนะครับในเรื่องของนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าเหล้านะครับประมาณเราก็ค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังในการได้พ้นมาทีเดียวกับคลิปครับนี่ล่าสุดเครือข่ายอุดมศึกษาภาคใต้เขาก็รวมกันจัดสัมมนาต้านภัยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับอันนี้หวังเพื่อจะกระตุ้นให้กับเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษานะครับได้รวมกันรณรงค์ในการจำหน่ายเครื่องดื่มในการแอลกอฮอล์ในสถาบันและก็พื้นที่รอบๆสถาบันเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะนี่เขาก็มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือค่ะพร้อมโดยการเปิดเสวนานะคะเครือข่ายอุดมศึกษาภาคใต้ปลอดเหล้าค่ะภายใต้โครงการเครือข่ายอุดมศึกษาภาคใต้รวมใจต้านภัยแอลกอฮอล์ค่ะก็ได้รับเกียรติจากท่านสิริพัฒน์พันธกุลนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat ท่านก็ได้ให้เกียรติเป็นประธานนะคะแล้วก็รวมกับทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แล้วก็ภาคีเครือข่ายค่ะในการลงนามความร่วมมือมีการมอบป้ายสัญลักษณ์นะคะให้กับสถาบันอุดมศึกษาค่ะที่รวมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก่อนหน้านี้ก็มีการจัดกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องค่ะพี่บ่าวเพราะว่าในส่วนของแอลกอฮอล์แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วนะคะจะทำยังไงให้ในสถาบันการศึกษาเนี่ยปลอดนะคะจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็รวมไปถึงพื้นที่รายรอบสถาบันการศึกษาด้วยค่ะที่จะต้องปลอดจากแอลกอฮอล์ค่ะ
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ ครับในทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมารวยเมฆานวคุณนะครับรองอธิบดีฝ่ายพัฒนาการศึกษาศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับบอกว่าร้านเหล้ารอบสถานศึกษามีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นการได้มีการนำกลยุทธ์การค่ายเพื่อเข้าถึงกลุ่มนักศึกษาที่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักแต่การส่งผลกระทบต่อปัญหาการใช้ชีวิตของนักศึกษานะครับเช่นว่าการเรียนในการตกต่ำลงนะครับว่าทุกถ่ายบางคนสภาพนักศึกษาปัญหาอุบัติเหตุทะเลาะวิวาทชู้สาวรวมถึงการใช้สารเสพติดนะครับในโครงการนี้ก็จะช่วยลดปัญหานะครับจริงๆแล้วแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสังคมเราก็ยังไม่ค่อยจะได้ดูแลเอาใจใส่นะครับเรื่องของสังคมมากเท่าใดน่าเลยหลักนะครับผมเคยไปกลางคืนนะครับคึกคักมากทีเดียวนะครับมีร้านต่างๆร้านเหล้าร้านผับร้านบาร์นี่เปิดขึ้นมันดอกเฮ็ดเลยครับเนี่ยน้องกิฟครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะก็มีหลายร้านก็จริงๆแล้ว มวลหรือว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นนะคะในการที่จะรณรงค์ในเรื่องนี้ก็คาดว่าหลังจากนี้ก็คงจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติร้านเหล่านี้ก็คงจะไม่มีกลายเป็นร้านนมร้านแบบพวกน้ำปั้นน้ำผลไม้น่าจะดีกว่านะคะเพราะว่าเรารณรงค์เรื่องนี้มาโดยตลอดค่ะ
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ ใช่ คือเรียก ครับเรียกว่าอย่าเห็นแต่ผลกำไรกับผลประโยชน์ส่วนตนนะครับแต่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติส่วนรวมอนาคตของเด็กและเยาวชนนะครับแน่นอนนะครับมากกว่าร้านพวกนี้อยู่นะครับบางทีการหักห้ามใจของเด็กหรือว่าการคึกคะนองในของวัยรุ่นเนี่ยครับมันหักห้ามใจยากนะครับอดที่จะเที่ยวไม่ได้นะครับมากกว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่แค่ออกจากประตูหน้ามาเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็เจอแล้ว
ก็มีร้านเต็มไปหมดนะครับอันนี้ควักซึ่งผู้ประกอบการต่างๆนะครับอยากให้ช่วยกันรับผิดชอบต่อสังคมและก็เล็กๆเยาวชนนะครับช่วยกันสร้างบ้านเมืองของเราให้น่าอยู่กันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะพี่บ่าวก็ยังมีอีกหลากหลายข่าวนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
อือฮึ ครับ
ธนาคารธกสนะคะสาขาถุงใหญ่เขาก็คืนความสุขให้กับลูกหนี้นอกระบบนะคะมาดูกันค่ะว่าเขามีอะไรกันบ้างแล้วก็สกู๊ปพิเศษขนมจากนะคะรวมไปถึงข่าวอื่นๆที่เตรียมมาให้กับคุณผู้ชมค่ะพักตรงนี้กันสักเดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
อือฮึ
กลับมาอีกครั้งกับมหกรรมขายทอดตลาดบ้านและที่ดินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการจำนวน หก นัด นัดที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องอรพิน โรงแรมทวินโลตัส และอีก ห้า นัด วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขายณสำนักงานบังคับคดีจังหวัดนครศรีธรรมราช ถนนเทวบุรี ตำบลโพเสด็จ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช สนใจตรวจดูรายการทรัพย์ที่จะขายได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล อี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ ถึง ห้า
เปลี่ยนผ่านระบบทีวีไทย ก้าวข้ามสู่ดิจิทัลทีวี ด้วยจำนวนช่องที่มากขึ้นกว่าเดิม เพิ่มอรรถรสในการรับชมภาพและเสียงที่มีคุณภาพดีกว่า ทุกครัวเรือนที่มีโทรทัศน์อยู่เดิม สามารถรับชมดิจิทัลทีวีได้ทั้งหมด เพียงมีกล่องรับสัญญาณที่เรียกสั้นๆว่ากล่องทีวีดิจิทัลหรือ Set Top Box วิธีติดตั้งสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวท่านเอง โดยเสียบสายรับสัญญาณที่มาจากสายอากาศเข้ากับ Set Top Box แล้วนำสาย เอ วี หรือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบเชื่อมต่อระหว่างทีวีกับ Set Top Box จากนั้นกดค้นหาช่องรายการ เท่านี้ท่านก็จะสามารถรับชมทีวีดิจิทัลได้ทันที การออกอากาศทีวีดิจิทัลของไทยนั้น เป็นการออกอากาศบนมาตรฐานทีวีดิจิทัลแบบ ดี วี บี ที ทู ดังนั้นควรสังเกตอุปกรณ์ที่ซื้อด้วยว่ารองรับหรือไม่ หรือสังเกตสัญลักษณ์ของกสทช อันเป็นการแสดงการรับรองว่าสามารถใช้รับชมทีวีดิจิทัลได้ ดิจิทัลทีวี อีกก้าวหนึ่งของความคมชัดทั่วไทย ก้าวไปพร้อมกับประชาคมอาเซียน
ค่ะช่วงที่สองของรายการเช้านี้ที่เมืองนครนะคะยังคงอยู่กับบรรยากาศคร่าวๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัด
ครับ
Nakhonsithammarat ค่ะไปดูกันที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์สาขาทุ่งใหญ่ค่ะก็นัดประชุมผู้ที่เป็นหนี้นอกระบบนะคะเพื่อรับทราบหลักการของธนาคารในการเข้าสู่หนี้ในระบบค่ะ
ครับ อือฮึ ครับอันนี้ก็เป็นการคืนความสุขให้กับลูกหนี้นอกระนอกระบบด้วยเหมือนกันนะครับโดย นะครับทางด้านของนายองอาจเมฆาสุวรรณรัตน์นะครับผู้จัดการธนาคารธกสนะครับสาขาทุ่งใหญ่พร้อมด้วยนายเฉลิมชัยรางเหล็กนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะครับได้นำพนักงานมาประชุมให้ความรู้กับลูกหนี้นอกระบบที่มาข้อขึ้นทะเบียนหนี้นอกระบบไว้กับธนาคารนะครับตามนโยบายของรัฐบาลในการที่จะนะครับให้ทางธกสนะครับได้สนองนโยบายทั่วประเทศเพื่อคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับส่วนในเขตอำเภอทุ่งใหญ่นะครับมีผู้ที่แจ้งขึ้นทะเบียนวายในจำนวนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้ทีเดียวนะครับนี่เขาก็มีจัดอบรมสัมมนาแจ้งหลักเกณฑ์ในการเข้าเป็นผู้ร่วมโครงการและก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบของธนาคารอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อให้ถูกต้องตามหลักการและก็ไม่ให้กลับไปเป็นหนี้นอกระบบอีกต่อไปนะครับแล้วก็รวมถึงการใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในการดำรงชีวิตนะครับหลังจากเข้าสู่ระบบกันต่อไปแล้วนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาหนี้นอกระบบกันของคลิป
ค่ะนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องใช้หลักนะคะเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิตค่ะอย่างน้อยก็เพื่อที่จะได้รู้รายรับรายจ่ายนะคะการ
ครับ อือฮึ
ควบคุมตัวเองในการใช้จ่ายจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้กันอีกนะคะค่ะไป
ครับ ใช่ อือฮึ เรื่องของหนี้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศชาติทีเดียวนะครับเพราะว่าหนี้ครัวเรือนหนี้ส่วนบุคคลนี่ก็เพิ่มขึ้นสูงมากนะครับเดี๋ยวนี้โดยเฉพาะช่วงที่ยุคเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีสักเท่าใดนะครับยิ่งบ้านเราเลยตอนนี้ยางนี่ราคาถูกนะครับรายได้ของพี่น้องก็ลดลงนะครับแต่ภาระที่ต้องรับผิดชอบนะครับก็ยังคงมีเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะไปดูกันสำหรับสกู๊ปพิเศษค่ะที่นำมาฝากกันค่ะขนมจาก
อือฮึ ครับ
หลายๆคนก็เคยทานนะคะแต่ว่าขนมจากที่ขนาบหนาค่ะมีความแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าเขาใช้น้ำตาลจากค่ะพี่บ้าวมาเป็นส่วนผสมมาทำนะคะไปดูกันค่ะว่าจะมีความพิเศษและอร่อยอร่อยแค่ไหนจากน้องเพลงชนทิชาปานแก้วค่ะ
อือฮึ อือฮึ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเป็นพาคุณผู้ชมมาอยู่ในพื้นที่ตำบลขนาบนาคอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะที่นี่นะคะต้องบอกว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นป่าจากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้หรือว่าส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะและเมื่อพูดถึงป่าจากต้นจากเนี่ยเราก็นึกถึงน้ำตาลจากใช่ไหมคะนอกจากน้ำตาลจากแล้วค่ะวันนี้ค่ะเพลงต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าเรามีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้จากจากมาแนะนำนะคะเป็นขนมโบราณค่ะอ่าขนมจากนั่นเองค่ะวันนี้ก็อยู่กันถึงครัวของต้องบอกว่าเป็นแม่ค้าขนมจากที่ขึ้นชื่อที่นี่เลยนะคะคุณป้าระพีสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
ป้าพีนะคะสวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะผู้ช่วยนั่นเองนะคะพูดถึงขนมจากก่อนเลยป้าพีขายขนมจากนานหรือยังคะ
ค่ะ ทำมันนานเลยค่ะ
นานแล้ว
ค่ะ
นะขนมจากของป้าพีเนี่ยส่วนผสมเนี่ยอยากรู้จังเลยว่าเขามีอะไรบ้าง
มีแป้งข้าวเหนียวค่ะ
แป้งข้าวเหนียวนะคะ
มะพร้าว
อ่า
แล้วก็น้ำตาลจาก
น้ำตาลจากสูตรเด็ดเคล็ดลับนี่อยู่ที่น้ำตาลจากเลยหรือเปล่า
อยู่ที่น้ำตาลจากค่ะ เคล็ดลับการอร่อย
ทำไมทำไมถึงน้ำตาลจากมันดีกว่าน้ำตาลทั่วไปยังไงอะคะ
น้ำตาลจากมันมันไม่หวานเผ็ดนะมันหวานนิ่มๆค่ะมันมันไม่หวานเหมือนน้ำตาลทราย
หวานนิ่มๆ อืม
ทั่วไปหวานแล้วก็หอมด้วย
สัง สังเกตกลิ่นว่าจะหอมแบบ
ค่ะ
นวลนวลหอมหวานหวานนะคะ
ค่ะหอมนวลนวลหวานหวานนิ่มๆ
อืมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขนมจากเนี่ยได้รับความนิยมมากไหมคะสมัยนี้เด็กๆยังได้ยังนิยมกินขนมจากอยู่ไหมมีขนมแบบนู่นนี่นั่นตามโรงงานเยอะแยะมากมายเลย
แต่เด็กๆในพื้นที่ก็ยังนิยมกินขนมจากค่ะ
ก็ยังนิยมกินอยู่นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยป้าระพีทำขนมจากขายที่ไหนคะเนี่ย
ค่ะ ขายในชุมชนค่ะ
ขายในชุมชน
ค่ะ ถ้าว่ามีงานออกข้างนอกมีงานของหน่วยงานของรัฐอะไรก็ออกไปขายข้างทำข้างนอกค่ะ
อืมเท่าที่สังเกตว่าขนมจากเนี่ยค่ะเราในบ้านเราจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยหาซื้อได้ตามงานบุญต่างๆ
ค่ะได้ค่ะ
ป้าป้าระพีก็ไปขายด้วยไหมคะ
ค่ะไปขายค่ะ
งานบุญต่างๆนี่เราขายยังไงคะขนมจากแต่ละเดี๋ยวนี้ราคาขายขนมจากอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงคะเนี่ย
สามอันสิบบาทค่ะ
สามอันอย่างนี้สิบบาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ได้ส่วนผสมทั้งหมดแล้วเราใช้วัตถุดิบในการทำทั้งหมดเนี่ยคือวัตถุดิบในพื้นที่เลยจากต้นจาก
ค่ะ
ใบใบใบนี้ที่ห่อก็คือใบใบจากเหมือนกัน
ใบจาก ค่ะ
ที่กลัดนี้ก็บอกว่าก็เป็นทางมะพร้าว
ก้านมะพร้าวค่ะก็อยู่อยู่ในพื้นที่ค่ะ
ก้านมะพร้าวจากในพื้นที่ ส่วนผสมทั้งหมดคลุกเคล้ากันอยู่ในหม้อนี้แล้วก็นำไป
ย่างค่ะนำไปย่างที่เตาถ่าน
นำไปย่าง ย่างนานไหมอ่ะ
ย่างประมาณ
ถึงจะได้
สิบห้านาทีค่ะแล้วก็สุกค่ะ
ถึงจะได้แบบนี้ มีอันที่สุกให้หนูชิมไหมป้าพี
ชิมได้ค่ะชิมได้ค่ะ
ชิมได้นะคะคุณผู้ชมอ่ามาถึงที่ทั้งที
ชิมได้ชิมดูว่าอร่อยไหมกับกับทำแบบน้ำตาลทราย
กับขนมปลาทำทั่วไปใช่ไหมคะใช่เพราะปกติหนูก็ไม่เคยทานขนมจากที่ทำจากน้ำตาลจากเหมือนกัน
ค่ะ อร่อยไหมคะ
อืมคือมันไม่หวานแบบเลี่ยนมันหอมมันนุ่ม
นั่นแหละ
อร่อยค่ะอร่อยจริงๆ
ที่ป้าบอกยังไงบอกว่ามันหวานนุ่มๆ
เป็นหวานนุ่มๆจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่หวานมากเกินไปนี่คือสูตรเด็ดเคล็ดลับของขนมจากที่ตำบลขนาบนาคอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณผู้ชมผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมกันได้นะคะวันนี้ขอบคุณป้าระพีแล้วก็พี่ๆทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยอะ
ขอบคุณน้องเพลงนะคะ ก็พาไปชมวิธีการทำขนมจากจากน้ำตาลจากนะคะ
อือฮึ ครับ
ก็อร่อยอร่อยก็บอกว่าอร่อยกว่าขนมจากที่มาจากน้ำตาลทรายค่ะพี่บ่าวมันหอมนะกิ๊บว่า
ครับ อืม ครับมันจะหอมหวานแล้วก็คือน้ำตาลทรายนี่มันจะ
ค่ะ
หอมแบบว่า เอ่อหวานแบบไม่มีความหอมอะครับแต่น้ำตาลจากนี่มันจะหอมแล้วก็หวานนะครับนี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของน้ำตาลจากน้ำตาลเปล่าน้ำตาลโนดพวกนี้ครับมันจะมีความหอมอยู่ในตัวของมันนะครับพอมาทำขนมมันก็ทำให้รสชาติขนมดีขึ้นนะครับอยากกินไหมครับมังกิฟ
ค่ะ ค่ะ <laughs> เมื่อกี้เห็นน้องเพลงพาไปชมนะคะโอ้โหอร่อยอร่อยแน่เลยนะคะดูจากการชมเอ่อการชิมของน้องเพลงแล้วนะคะ
<laughs> ครับ อือฮึ ครับ
อ่ะไปดูกันอีกหนึ่งข่าวค่ะสำหรับปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็เฝ้าระวังนะคะป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยโคนะคะหลังจากมีการแพร่ระบาดในพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลสิชลอำเภอสิชลค่ะจำนวนสองตัวพร้อมด้วยสั่งงดกิจกรรมที่จะทำให้สัตว์ในครอบครองไปสัมผัสกับสัตว์ต่างพื้นที่ค่ะ
ครับ อือฮึ ครับนี่ปศุสัตว์ก็เตรียมความพร้อมและให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโรคปากและเท้าเปื่อยซึ่งเป็นโรคระบาดที่สำคัญอันตรายร้ายแรงในสัตว์เรียกว่าในในสัตว์สัตว์กีบคูทุกชนิดนะครับก็คือวัวควายบ้านเรานั่นเองนะครับพวกแผลอะไรพวกนี้ครับก็มีสาเหตุเกิดจากการขนส่งอาหารสัตว์ติดเชื้อไวรัสสามารถติดต่อและก็แผลกระจายได้หายนะครับโดยการสัมผัสกับ
ค่ะ
สัตว์ป่วยโดยตรงนะครับหรือว่าการใช้แปลงยารวมกันนะครับการติดต่อมากับรถที่ขนส่งสัตว์และก็รถที่ขนส่งอาหารนะครับและก็รวมถึงสถานที่ที่มีสัตว์หนาแน่นนะครับเช่นว่าตลาดค้าสัตว์นะครับโรงค้าสัตว์หรือว่าสัตว์ป่วยนี้ก็จะมีอาการซึมนะครับเบื่ออาหาร
ค่ะ
น้ำลายนี่ไหลข้ากระเพกนะครับแล้วก็มีเม็ดตุ่มไส้บริเวณช่องปากลิ้นริมฝีปากนะครับรวมถึงกีบอ้วนมถ้าพบใน นะครับบัวโคนมนะครับก็จะทำให้น้ำนมลดลงนะครับสัตว์ก็อายุน้อยอาจตายได้นะครับอันนี้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าเป็นวัวเป็นควายเป็นแพะเป็นสุกรในพื้นที่นะครับก็ได้ระมัดระวังอย่าป้องกันไม่ให้สัตว์ในครอบครองนะครับสัมผัสกับเชื้อโรคนะครับโดยการเลี้ยงสัตว์ปะปนกับฝูงสัตว์อื่นนะครับและก็งดเว้นการนำเข้าสัตว์ที่เลี้ยงไม่มาจากพื้นที่จังหวัดที่มีรายงานว่าเกิดโรคระบาดของสัตว์ด้วยนะครับ
ค่ะนี่ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ เลี้ยงนะคะสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นโคกระบือแพะสุกรนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ในพื้นที่อำเภอสิชลเมื่อที่บอกไปตั้งแต่แรกเขาก็พบนะคะสัตว์จริงๆเราสัตว์นี้มาเคลื่อนย้ายผ่านมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะผ่านด้านจังหวัดชุมพรแล้วก็ตรวจพบค่ะพี่บ้าวแล้วก็
ครับ อือฮึ
เอามากักขังเอาไว้เพื่อที่ไม่ให้ปะปนกับที่พื้นที่อื่นๆนะคะก็สองตัวโดยกันเป็นโคนะคะก็นี่กันฝากกันไว้ด้วยค่ะสำหรับการเตรียมความพร้อมเพราะว่า
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
หลังจากน้ำลดค่ะจริงๆช่วงน้ำท่วมเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะแต่ว่าพอน้ำลดแล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงมันมันแฉะอยู่ในน้ำนานนะคะบางทีแฉะบางทีโรคที่มาจากน้ำมันก็มีหลายโรคนะคะก็ต้องเฝ้าระวังกันไว้ด้วยค่ะ
อือฮึ ครับ อือฮึใช่ ครับคล้ายๆกับโรคฮ่องกงฟู้ดของใน
<laughs>
ในคนนะครับบางทีพอน้ำลดปั๊บนะครับสิ่งต่างๆนี่มันหมักหมมอยู่ในพื้นดินนะครับมันก็หนาวมันก็เสียนั่นก็ทำให้สัตว์เวลาแช่ใน
ค่ะ
น้ำนานๆแช่ในโคลนต้มนานๆก็ทำให้เกิดปัญหานะครับโรคนี้กันขึ้นได้นะครับนี่ก็ต้องคอยมั่นตรวจดูและก็ทำความสะอาดนะครับโดยเฉพาะของ
ขอพวกอ่า
ของโรงเรือนต่างๆนะครับ
ค่ะนะคะก็ต้องระมัดระวังจริงๆแล้วเขาจะมีศูนย์อยู่ประจำอำเภอค่ะปศุสัตว์อำเภอนะคะจะให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ค่ะไม่ต้องมาถึงจังหวัดก็ได้นะคะปศุสัตว์อำเภอไปที่อำเภอแจ้งข้อมูลข่าวข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดของสัตว์หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากไปข้อเวชภัณฑ์ไปข้อยาเขาก็เตรียมค่ะแล้วก็มีชุดเฉพาะกิจประจำอำเภอนะคะอำเภอในที่ว่าอย่างเขตลุ่มน้ำเนี่ยจะมีประจำไว้เลยจะเป็นชุดเฉพาะกิจเคลื่อนที่เร็วนะคะก็เข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนถึงที่ค่ะ
อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึ ไปได้ ครับ อือฮึ ครับ ครับนี่ก็อย่างหนึ่งนนใจหากว่าเกิดนะครับโรคนี้ขึ้นมาหรือว่าสงสัยว่าจะเป็นโรคนี้นะครับไปปรึกษาปศุสัตว์อำเภอที่ใกล้บ้านของท่านนะครับเพื่อช่วยกันป้องกันและดูแลแม่สัตว์เลี้ยงนั้นนะครับล้มตายลงได้นะครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นข่าวๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัด Nakhonsithammarat ที่นำมาฝากกันนะคะช่วงนี้ก็คงจะเว้นวรรคในเรื่องของฝนนะคะอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็คงจะได้เอ่อเอาผ้ามาตากนะคะไปในมาในก็อาจจะสะดวกสบายขึ้นหรือว่าพื้นที่ในที่มีน้ำท่วมขังค่ะพี่บ่าวก็คงจะระบายได้ทันนะคะในช่วงของอาทิตย์นี้แต่อย่างไรก็ตามค่ะช่วงนี้อยู่ในช่วงของฤดูฝนของภาคใต้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพการใช้รถใช้ถนนแล้วก็พื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆดินโคลนถล่มพื้นที่ชายฝั่งทะเลพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำลำคลองอันนี้ต้องติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดกันอยู่ต่อไปนะคะ
ครับ อือฮึ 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 ครับดีแล้วครับก็ต้องเว้นวรรคไว้แบบนี้ครับดีแล้ว
<laughs> จะได้ไม่ท่วมใช่ไหม
ต้องต่อเนื่องนี่ครับน้ำอาจจะท่วมเลยน้ำปลาไหลลากได้นะครับนี่ก็ปีนี้ก็ถือว่าโชคดีที่น้ำยังไม่เข้ามาท่วมโดยเฉพาะในเขตตัวเทศบาลของเรานะครับน้ำนั่นระบายได้เร็วมากกว่าก่อนหน้านี้เราก็ได้มีการเตรียมการนะครับกรมชลประทานก็ขุดโลกคลองท่ายต่างๆเนี่ยนะครับให้น้ำนั้นไหลได้รวดเร็วและก็ระบายน้ำได้ทันนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้าน้องกิ๊บครับ
ค่ะ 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 ค่ะทั้งหมดก็เป็นข่าวๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะที่ทางรายการเช้านี้ที่เมืองนครนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะกิ๊บพี่บ้าวพร้อมด้วยทีมงาน NBT Nakhonsithammarat ทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ